ไม่เลย ทำไมอะ ทำไมต้องด้อยค่าด้วยอะ เราภูมิใจในอาชีพหมอความงามเรามากเลยนะคะ การที่ทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยมีสุขภาพดีทั้งกายและใจ มันเป็นสิ่งที่ดีมาก การดูแลคนหนึ่งคนในแง่ของสุขภาพอะค่ะ เราไม่ได้ตีความว่าเขาจะต้องแบบไม่เป็นโรค หรือว่าแบบรักษาเขาจากการหายป่วยทางกายเท่านั้นน่ะค่ะ คุณภาพชีวิต ความรู้สึก จิตใจ ความมั่นใจอะค่ะ พวกเนี้ยมันคือพลังบวกทั้งนั้นเลยที่ทำให้คนคนหนึ่งอะมีคุณภาพชีวิตที่ดี แล้วสามารถที่จะไปต่อไปเผชิญเรื่องราวทั้งหลายแหล่อย่างมีความสุขความมั่นใจ เราภูมิใจในอาชีพเรามากนะคะ ไม่มีอะไรลดทอนความรู้สึกของความเป็นแพทย์เลย เพราะเราทำทุกอย่างด้วยความรู้สึกว่าเรามีจรรยาบรรณเต็มเปี่ยม 100% ไม่ได้ด้อยกว่าคนที่รักษาอาการป่วยทางกายใด ๆ เลย มั่นใจกล้าพูดว่าทุกอย่างเราทำภายใต้จรรยาบรรณของความเป็นแพทย์ ปกป้องสิทธิผู้ป่วย ดูแลเรื่องความปลอดภัยให้เขาเต็มร้อย ถ้าเราทำงานอะไรก็ตามอะค่ะ ด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ เราเชื่อว่าสิ่งนั้นน่ะค่ะ ยังไงก็คือสูงส่ง ทุกอาชีพด้วยแหละ